คำว่าบุญแม้เป็นนามธรรม แต่ทุกคนย่อมทราบดีอยู่แล้วว่ามีผลอย่างไร คำโบราณท่านว่า แข่งเรือแข่งพายย่อมได้ แต่แข่งวาสนานั้นยากนัก ผู้มีบุญหลายคนมาเพื่อฉลองบุญ อาศัยบุญในการดำรงชีวิต บางคนมาเพื่ออาศัยบุญต่อบุญให้เป็นบารมีสืบไป ดังนั้นลักษณะของผู้มีบุญจึงแตกต่างกันด้วยเหตุนี้ พระสงฆ์ที่บวชแต่เล็กแต่น้อย กระทั่งละสังขารในสมณเพศนั้น เรียกได้ว่าท่านมีบุญแล้วมาต่อบุญบำเพ็ญให้เป็นบารมียิ่งยวดต่อไป บุคคลที่เกิดในสถานะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ต่างก็มีบุญญาธิการในส่วนพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ควรหรือไม่ที่เรามีบุญเพียงน้อยนิดที่จะไปบังอาจคิดในความเป็นอกุศลต่อพระองค์ท่านไม่ว่าจะพระองค์ใดก็ตาม เราท่านเองต่างก็ต้องอาศัยบุญจึงได้มากำเนิดเป็นมนุษย์ ถ้าบุญไม่มากพอก็ยากยิ่ง ลองพิจารณาดูว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์มีแค่ 80,000 ล้านคน นอกนั้นเป็นอย่างอื่นหมด ซึ่งมีมากหลายล้านล้านล้านชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเกิดนั้นแสนยาก เหมือนเต่าตาบอดอยู่ใต้ทะเลลึก ทุกๆ100 ปีโผล่มาพ้นน้ำ เอาหัวเข้าไปในห่วงยางพอดี นั่นแล การเกิดของมนุษย์ยากแบบนี้แล ดังนั้นควรดำรงตนให้อยู่ในบุญกุศลของตน อย่าไปเบียดบัง หรือตำหนิผู้มีบุญวาสนามากกว่า เพราะจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสร้างกรรมอันไม่ควร และเป็นอกุศล ติดตัวติดใจไปตลอดกาล จากคำว่าบุญ เมื่อทำความดีสั่งสมไปเรื่อยๆแล้วนั้น ก็จะกลายเป็นบารมี ยิ่งรู้จักยิ่งรักพระองค์ภา เจ้าหญิงยุคใหม่ที่มีความเป็นธรรมชาติ ธรรมดา เรียบง่าย เป็นกันเอง การเสด็จเยี่ยมราษฎร อย่างที่เราและหลายๆคนได้เคยสัมผัส เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีภาระหน้าที่มากมาย แต่ยังไม่ลืมที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ทั้งเสด็จปู่ เสด็จย่า เสด็จพ่อและเสด็จแม่ พร้อมบทบาทหน้าที่ดูแลประชาชนกับหลายโครงการ นอกจากเพื่อนพึ่งพาที่เราทราบกันดี ยังมีโครงการเกี่ยวกับเยาวชน Bounce Be Good โครงการกำลังใจ โครงการสารวะไล่โว่ โครงการช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ท่านเป็นทั้งอัยการ ทูต ครูสอนพิเศษ ทหาร และได้รับพระราชทานพระยศ เป็นพลเอกหญิง เสนาธิการกองบัญชาการ ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ บทบาทที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของเจ้าหญิง ผู้ซึ่งเป็นหลานของเสด็จปู่ ลูกของเสด็จพ่อ เจ้าหญิง เจ้าฟ้าของคนไทย ผู้เป็นที่รักยิ่งของทุกคน พระองค์ภาเจ้าฟ้าของคนไทย ท่านทรงงานด้วยใจอันบริสุทธิ์ คนในพื้นที่ไม่รู้ว่าพระองค์ภาเสด็จ ท่านวิ่งประมาณ 2-3 กิโล แต่ละจุดแต่ละบ้าน ท่านก็ไปยืนอยู่ตรงต้นไม้ แล้วรับสั่ง ได้รับถุงยางชีพยังคะ มีอะไรกินหรือเปล่า บรรจุถุงยกถุงยางชีพที่หนักหลายกิโล ทำเองทุกอย่าง คนเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยแบบนั้นก็ได้ จะจัดฉากก็ได้ แต่เราเห็นว่าท่านทรงงานแบบไหน โดยที่ไม่ได้ออกข่าวเลย แล้วจะทำเพื่อ PR ทำไม นั่นคือทำเพื่อความจริงใจจริงๆ คนที่ไม่ถวายงานไม่รู้หรอกว่าท่านทำอะไรบ้าง เพราะท่านไม่บอก ไม่อยากให้เป็นข่าว แต่เรารู้ เพราะเราเห็น และเห็นมาตลอด 27 ปี ที่ทำเพื่อนพึ่งพา น้ำพระทัยและพระขัตติยะสูงมาก พระองค์ภาพระผู้เป็นดังดวงใจ พระผู้เฝ้ามองทุกเบื้องหลัง และพร้อมเข้าถวายงานแก้ไข ถวายงานปรึกษาเรื่องต่างๆ ในทุกๆหน้างานที่ในหลวงเสด็จ ในการทำหน้าที่ถ่ายภาพงานรับเสด็จในหลายสถานที่ ยิ่งเป็นสถานที่เปิดที่มีประชาชนรับเสด็จจำนวนมาก มีเรื่องราวเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้างานมากมาย คนที่เป็นช่างภาพจะมองเห็นเรื่องราวต่างๆ ในจุดๆนั้นได้หลากหลายมิติกว่าคนโดยทั่วไป เพราะการถ่ายภาพนั้น ภาพหนึ่งจะมีเรื่องราว มีความหมาย สมาธิจะต้องอยู่กับเหตุการณ์ตรงหน้า แทบจะทุกวินาที แม้ใจกลางดวงตาของผมจะมีพระผู้ซึ่งเป็นดั่งดวงใจของคนไทยทั้งชาติสะท้อนอยู่ แต่เมื่อผมขยับดวงตาไปที่ปลายตา ผมก็จะมองเห็นพระองค์ภา คอยเฝ้ามอง คอยเข้าถวายงานแก้ไข ถวายคำปรึกษา ในยามที่ในหลวงต้องการทุกครั้งตลอดเวลาที่เสด็จ เปรียบเสมือนราชองครักษ์ชั้นพิเศษสุดที่ทรงคอยเป็นทุกๆสิ่งให้กับพระเจ้าแผ่นดินไทย ในภาพที่ผมถ่ายมา มีภาพพระองค์ภาติดอยู่ในภาพแทบจะทุกๆจุดที่พระองค์ทั้งสองเสด็จพระราชดำเนินไป ผมจึงคัดภาพบางส่วนมาให้ชมกันว่า พระองค์ทรงเป็นพระผู้ซึ่งเป็นทุกอย่างให้กับพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ซึ่งเป็นพ่อ พระราชบิดา และเป็นดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ในงานเสด็จครั้งสำคัญสำคัญ พระองค์จะทรงเป็นเบื้องหลังที่สำคัญในการแก้ไข จัดการปัญหาหน้างาน ในหลายๆครั้งที่ผมเห็น เรื่องราวเหล่านี้อยู่ในใจผม อยู่ในภาพที่ผมถ่ายมาโดยตลอด หลายวันมานี้มีเรื่องราวของพระองค์ภาออกมามากมายหลายอย่าง ช่วงหลังผมค่อนข้างระมัดระวังในการเผยแพร่ภาพเหล่านี้ เพราะมีผู้ร้ายชอบนำภาพไปบิดเบือน ทำชั่ว และก็ไม่อยากให้ใครคิดว่าเราโหนเจ้า โหนพระองค์ท่าน แต่มีหลายคนเข้ามาทัก ถามผมว่าที่ไม่อยากเขียนอะไรถึงพระองค์ภาบ้างหรือ ภาพพระองค์ภาที่พี่ถ่ายมีหลายๆภาพ พระองค์ทรงน่ารักมาก วันนี้ก็มีคำถามแบบนี้เข้ามาอีก ผมเลยตัดสินใจเขียน พร้อมลงภาพบางภาพที่ไม่มีใครเคยเห็น เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ผมเล่าออกมาจากเลนของผมนี้ มีภาพเป็นหลักฐานยืนยัน ว่าสิ่งที่ผมเขียนนั้นคือความจริง ไม่ได้หากิน ขโมยเอาของคนอื่นไปทำร้ายใคร ณ เวลานี้พระองค์ภาทรงพระประชวรมาก พวกเราคนไทยขอจงรวมใจช่วยกันถวายพระพร ให้พระองค์ภาทรงกลับมาเหมือนเดิม อย่าเอาใจ เอาสมาธิ เอาเวลาไปให้กับพวกที่จ้องทำลายสถาบัน ทำร้ายหัวใจของคนไทยที่รักพระองค์เลย ขอทุกคนจงรวมใจกันถวายพระพร ข้อมูลจากคุณวสันต์วณิชชากร ช่างภาพ